สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โปรไฟล์ไม่มีการละเมิด ยอดวิวก็สูง คนติดตามก็มี แต่ทำไมถึงไม่สามารถสร้างรายได้ได้ สาเหตุอาจเกิดมาจากบัญชีอื่นทำให้เราผิดกฎชุมชนได้นะจ๊ะ มาอันดับแรกเรากดเข้ามาในแดชบอร์ดมือถือนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้น ตัวช่วยควบคุม นี่เราก็จะมาควบคุม กันว่าอันนี้เอาที่แบบว่าหลักๆเลยเนาะ เอาแบบไม่ อันนี้ก็ไม่มีรูปโปรไฟล์ แล้วก็ช่วยควบคุมไป เพิ่ม ผู้กระทำผิดซ้ำ เราก็เพิ่มไป แล้วก็ไม่มีผู้ติดตาม เราก็เพิ่มไป บางทีก็บัญชีใหม่เราไม่ต้องเพิ่ม เพราะว่าเขายังไม่ทำผิดกฎหรอกค่ะเพื่อนๆ คีย์เวิร์ดในความคิดเห็น เราก็เอาไปแบบว่าคีย์เวิร์ด เอาแบบราคาเท่าไร เพราะว่าเขาอาจจะเห็นแล้วค่ะว่าเราไปหาผลประโยชน์ในนี้ก็ได้เพื่อนๆ ต่อไปราคาเท่าไหร่ แล้วก็อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ เพื่อนๆก็ไปพิมพ์หาเอาเนาะ นี่ อันนี้แค่เป็นแค่ตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่เราก็จะได้คีย์เวิร์ดพวกนี้มา คือแบบอันนี้คือแบบเราจำกัดไว้ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ